คำคมธรรมะสอนใจ ท่านพระอาจารย์พุทธทาสภิกขุ หรือ พุทธทาสอินทปัญโญ เมื่อขาดศีลธรรมแล้ว ความเจริญก็คือนรก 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 บทสวดมนต์คาถาเงินล้าน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใคร